สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำ น้ำยาประสานท่อ PVC นะครับทำเองนะครับแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ หรือว่าใช้น้ำมันเบนซินนะครับหรือว่าเป็น ทินเนอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะใช้โฟมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่โฟมนะครับลงไปในน้ำมันนะครับแล้วมันจะละลายนะครับ นี่นะครับ เราใส่ลงไปนะครับจนกว่าเขาจะ ละลายนะครับจนเหนียวข้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับทำไว้ใช้เองนะครับยาม ฉุกเฉินนะครับเวลาเราไม่มีกาวนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับแทนได้เลยนะครับ นี่นะครับเราก็คนนะครับจนเขามีความเหนียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ทากาวนะครับเดี๋ยวจะถอดออกมาทากาวนะครับ นี่นะครับ ก็ทาเหมือนกาวประสานปกตินะครับ ก็ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็ ทิ้งไว้ให้เขา แห้งนะครับ อาจจะนานกว่ากาวทาท่อ PVC ทั่วไปนะครับ แต่ว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำการแห้งตัวแล้วนะครับ จะ แข็งนะครับ แล้วก็แน่นมากนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถ เอาไปอุด หลังคาสังกะสีนะครับ หรือว่าหลังคากระเบื้องนะครับ ที่มี รูรั่วนะครับ รูรั่วน้ำฝนรั่ว ตัวนี้เราสามารถเอาไปอุดได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็น วิธีการทำกาวทาท่อ PVC นะครับ แบบฉุกเฉินนะครับผมในเมื่อ ยามเราฉุกเฉินเรากาวหมดนะครับ เราหาซื้อไม่ได้ เราก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้แทนได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ